สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูนะครับฉายาไก่กระซิบนะครับกฐินปี57นะครับหลวงพ่อรวยวัดสาธิโกนะพี่ ดูครับ ฉายาไก่กระซิบพี่ นี่ครับผม นี่ครับ มาดูจุดจ่ายตังค์พี่จุดจ่ายตังค์อยู่ข้างหลังนะครับ จุดจ่ายตังค์อยู่ข้างหลังนะครับ พี่เห็นไหมครับ ตรงวัดตะโกนะครับ เป็นเส้นๆเห็นไหมพี่ ตรงนี้คือจุดจ่ายตังค์นะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมพี่เป็นเส้นๆนะครับ ตรงนี้คือจุดจ่ายตังค์นะพี่เหรียญนี้ราคาไม่แรงนะครับ พามาชมความสวยกันครับพี่ นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะชมบารมีหลวงพ่อรวยกันครับผม นี่นะครับ สวยงาม ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาสอบถามผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ พี่ฝากติดตามด้วยนะครับ จะมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับ พี่ขอบคุณมากครับผม